สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดนะครับ จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ อันนี้มันเดินรถทางเดียวเดินเข้ามาแล้วก็แวบเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลย จอดได้ประมาณห้าหกคัน นะเดินรถทางเดียว เข้าประตูวัด เลี้ยวซ้ายมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ เนี่ย วัดเข้ามานี่เป็นวัดเก่าแก่นะครับมีพระพุทธชินราชจำลอง อยู่ที่นี่นะครับ โขงสีปูนมูลสีคาม อยู่ที่วัดโขงเจียม ถามว่าจะเข้าเส้นไหน ผ่านโขงเจียมมาเลยครับ ก่อนจะขึ้นคอสะพานเห็นตลาดปุ๊บเลี้ยวเลย เห็นตลาดปุ๊บเลี้ยวเลย ผ่านสถานีตำรวจมา นี่นะครับจุดชมวิว นะครับ จะพาไปชมวิว อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เนี่ย ก็คือออกจากวารินมาก็มา โขงเจียม ทีนี้ถามว่าทำไมโขงสีปูนมูลสีคามมาดูอย่างนี้ครับ นี่คือแม่น้ำโขง ก็จะมาตั้งแต่มุกดาหารไล่ลงมาขอบข้างของประเทศเราฝั่งนี้เป็นลาวใช่ไหมสายประชา ถามว่าทำไมมันมาตัดกับอะไร มาตัดกับนี่ครับ แม่น้ำมูลเนี่ยไหลผ่านมาศรีสะเกษเนี่ย อุบลเข้ามามาบรรจบกันตรงนี้ มันก็เลยกลายเป็นชื่อนะครับ โขงจะเป็นสีของปูน มูลจะเป็นสีออกคลามคลามมาตัดกันบริเวณเนี่ย ดอนแก่งนะฮะ อ่าให้ทุกท่านได้มาดู ตรงนู้นเป็นโรงแรมที่พักของเรา ทอแสง ฮอริเทจนะครับ วันนี้เราพักกันที่นู่นนะครับ อ่า ให้ดู เขตอภัยทานนะครับ นี่ นี่ ตรงนี้มันจะมี อ่า ใช่ฮะ ตรงนี้มีที่ที่ให้ชมให้ให้ล่องเรือ เดี๋ยวลองไปถามเขาดูก่อนว่าจะ ยังไงนะครับ อ่ะ ให้ชมเนี่ย มันจะมาตัด มุมนี้ออกมาจะเป็นแม่น้ำ มูลมาตัดกับแม่น้ำโขงลำใหญ่ นะ โอเคครับผม